อย่างนี้เลย
จานบ่ได้ติ
มาเยี่ยมงัวอีกแล้วเนาะ
จานบ่ได้
สบายเนาะคนเฒ่าจะมีหาเลี้ยงงัวที่อายุเลื่อนเลย
เอ้า ไปสะออนคนเลี้ยงงัวบัดนี้ปลาลุงแล้วผ่านเห็นนะ
เออบ่ได้ดำนาจิแม่เนาะ แปดบวกเจ็ดได้จ้ะ
แปดบวกเจ็ด
เออ บอกกูบอกตู้นี่กว่าลืมเลยตู้กะ
หนึ่ง
ไล่มึงว่า
หนึ่งห้าเป็นสิบห้า
หูโตตายเก่ง <laughs> อ๋อโธ่บ่ได้ธรรมดาได้อันนั้นนี่ แปดบวกห้าแปดนั่นนั่นเนาะเจ็ดบวกแปดนี่เป็นสิบห้าซะเนาะ
หนึ่งบวกหนึ่งได้ค่ะ
หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง
แม่นว่า สองบวกสองได้ค่ะ
สี่
โอ้ไวหน่อย
เออตัวนี้ของตายเลยตัวนี้ ของเน่านี่นี่น่ะเน่าแห้งนี่ซ้ำนี่นะบ่ย่านผ่านเบิด
สี่บวกสี่เป็นแปด
เออ
สี่บวกสี่เป็นแปดนะนะ
ทำงานเก้าบวกเก้าได้ค่ะ
เก้าบวก
เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด
โอ้โห เป็นสิบแปดแล้วบ่
เอ้ยเดี๋ยวแม่เฮ็ดโฮมให้ลูก มานั่งนี่เด้อ เอาสาดบ่ลูก สาดมาปูเนาะ เฮ็ดโฮมให้อานนท์ก่อนป้าดุงอะเนาะสบายดีเด้อป้าดุงเอ้ย สบายดีป้าดุงเบิดสุขุทุกคนเนาะ ยังอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเนาะป้าดุงเนาะ เฮ็ดโฮมให้คนน้อยก่อนป้าดุงเอ้ย พอได้นั่งอยู่นี่ เบิ่งแม่ไปเอาสาดมาให้ลูก สาดพอได้ปูนั่งเนาะ เอาขวดน้ำขึ้นอยู่ลูก
กวดน้ำนะ
น่ะยกขึ้นอยู่เดี๋ยวแม่ปูสาดให้ ได้ โต๊ะนั่งความลูก เอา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 
เอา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 
เบิ่งโต๊ะนั่งความยกขึ้นอยู่ มีมดบ่ฮะน่ะมีมดอะฮะ เบิ่งอย่าพาเหยียบลูก อย่าเหยียบมาห่มเออ นี่ขนมแม่นี่เด้อขนมกับนมเด้อลูกเด้อ เอ้านมก็บ่มีทอ นมก็บ่มีทอเนาะนมนี่ อืมนอนอยู่นี่ลูก แม่ไปโลกก้าก่อน คนน้อย สบายดีปะลุงจ้ะลูก
สวัสดีป้าลุง
โดย นอนอยู่นี่ถ่าเด้อเด้อ ก่อนไปกินน้ำก่อนพาลุง ว้าย ฮ้อนแท้ ขึ้นมาเพิ่น เฮ็ดห่มให้เพิ่นก่อนเนาะพ่อให้เพิ่นนั่งอยู่นี่ถ่า ได้ประตูขาดหน้าอยู่นี่ลูก ตู้ขาดหน้าอยู่นี่แล้วนั่งอยู่นี่ท่า เดี๋ยวแม่ไปอันโดก้าเพิ่มอีกก่อน เนาะ นี่เด้อขนมเด้อ บ่ายไปนะเอาขึ้นชุงๆเด้อเด้อ อย่าบักสร้างมันมาลอยกินนะ อ่าเด้อ มื้อนี้ก็ฮ้อนฮ้อนมื้อนี้ก็เนาะปลาลุงเอ้ย ฮ้อนคือเก่ามื้อนี้ก็ได้ มา ปวดท้องนี่ลูกเดี๋ยวแม่ไปลูกก้านะแม่ตู้กัน
เด็ดเด็ด
โอ้ยเห็ดอย่างวะนั่นแต้มพูบยังวะหึ
เด็ดชุด
แต้มพูบยังวะ กำลังใจพี่ทางไอ้เนาะ มื้ออื่นก็ไปโรงเรียนละการบ้านเฮ็ดได้อยู่เฮือนน่ะ หึ เฮ็ดได้บ่
ยัง
ยังเลย
แม่บอกเอามาให้
โอ้ยเนาะ เมื่อบะแดงนี่พาวเฮ็ดเด้อเมื่อบะแดงนี่เด้อ
เท
เหตุการณ์บ้านได้ไปโรงเรียนบ่อื่นเราซื้อว่าเอ้า
เท
นั่นคือบ่เหตุการณ์บ้านนะฮะ เออเดี๋ยวแม่ไปโลกาก็นกจังหน่อยแม่มาลำอยู่นี่ใกล้กันเนาะ โลกาเพิ่มอีกก่อนไปลุงเลย พอได้ตื่มอีกกันเนาะ
แม่บ่ต้องเขียนจุดไว้เด้อ
ฮะ
แม่บ่ต้องเขียนจุด เราชื่อบอกแม่บ่ต้องเขียนจุด
โอ้ให้นุ่นเฮ็ดเองบ่ลูกบ่ โดยก็ได้แม่บ่จุดก็ได้คะแนนว่านุ่นเฮ็ดงามๆเนาะ
เท
ไปไปโลกาก่อนพาดูไงหน่อยเพิ่นนอนอยู่หันถา สามประตูขาดงานนี้แล้ว ประตูกำลังไถแล้วปลาลุงเอ้ยเนาะ พูนก้าเฮาอยู่พุ่นบัดนี้ปลาลุงเอ้ยอยู่ฝ้ากกอันเชือกพุ่นเนาะ อยู่ไห้อยู่นาคือเก่าเด้อมื้อนี้กับปลาดุงเอ้ย พุ่นน่ะหน้ายอดเฮาก็มีแต่หญ้า หญ้าอัน หญ้าหนวดปลาดุก กับผักแว่นเนาะกำลังขึ้นปลาดุงเอ้ย ฮ้อน บ่ได้เมื่อยยามเฮ็ดเวียกปานใดดอกเมื่อยนำแดดร้อนปลาดุงเอ้ยเนาะ เฮามีตู้เราคือบ่กาง <laughs> หรือว่ามันลกแป๊บหนึ่งบ่ก็ได้บ่กาง เพราะว่าตั้งแต่เช้ามันบ่ได้ลกกาเด้เนาะปลาดุง ดำนาแต่เช้าเนาะ นี่มันลกเพิ่ม สามอัน ตัวเราคาดแล้ว พอได้ตื่มอีกกันเนาะปลาดุงเอ้ย ฮ่าอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเด้อปลาดุงเอ้ยเนาะ หน้าหยอดกะ มองใดที่ว่ามัน เป็นตะลุกมันเปื่อยเนาะปะดุงเลย นะเปื่อย แต่ว่าก็เป็นกกเป็นกอแบบคือเขาดำเอาอยู่เนาะ แต่ว่ามองใดที่ว่ามันน้ำมันข้างมันหยังก็เปื่อยปะดุงเลย นี่ไหนาเราก็ยังอยู่ข้างนี้ กับไหดุมพุ่น อยู่แถวนี้ก็สิยังอยู่อยู่หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เหลืออยู่หกไห้พี่น้องถ้าเลี้ยวไห้เฮาดำมาเนาะ เหลืออยู่หกไห้กับอยู่ตะกร้าทั้งเทิงพุ่นพอดีเป็น หกเจ็ดแปดเก้า สิบยังเหลือสิบไห้ทั้งไห้น้อย ใช้คือบ่กลางตุ มันบดอยู่บ่ อ่าเป็นจังไดกล้าตานี่ง่ายอยู่บ่
อืม
อ่า เออหักใครก็ตานั่นอยู่เนาะ
มันเออมันหังยมได้บ่ได้
ยมเทื่อหน่อยนะเนาะ
อืมหญ้าเพราะ
กล้ายังอ่อนอยู่ปลาดูไว้เนาะ
จ้ามันยังบ่แข็งแรงปานใด ผ่าจากลำก่อน
เขาอยากดำก่อน อ่ะปลาดูเนาะโอ้บดอยู่เนาะ
บดไปเลย บดไปเลย
มาลุยกันต่อปลาดู มื้ออื่นนี่ก็ ไปชงเพิ่นอยู่ห้องเรียนแล้วมื้ออื่นเนาะมื้อนี้ให้เพิ่นนอนอยู่ไฮ่นา อ่าให้นอนให้นงไฮ่นาก่อน
มันหัวหน้าอาเขียนชีบ่
นอนไฮ่นาเขียนหนังสือ
เอาการบ้านในได้เฮ็ด การบ้านแล้วมีอยู่ก็
การบ้าน หนังสือบอกว่าบ่ให้แม่เฮ็ดจุดก็ได้บัดนี้นะให้นนเฮ็ดเอง เออก็ดีแล้วว่ะ
อืม อืม
เออแม่ก็จังบ่อยากเฮ็ดจุดคือกันว่ะเวียกบ้านไผเวียกบ้านมัน เฮ็ดเองโลดเด้อว่ะ
เป็นว่าอะไรแบบที่ มีซอยก็ได้ติ
เออแม่ซอย เขียนหนังสือบ่ตรงแถว หนังสือให้ฝึกเองบ่ให้แม่ซอย เฮ็ดเป็นจุดเป็นจุดให้แม่ซอยอะนะ นานเป็น นานงาม
เรียน
อืม
บ่แม่นนะ
ง่ายอยู่เนาะป้าดุงไอ้บัดนี้เนาะ
อืม
ง่ายอยู่ มันก็ ลกขึ้นมาบ่มีหญ้าเลย
เดี๋ยวนี้
อืมเอ้ยบ่มี
บ่มีที่ดินเลย
บ่มีขี้ดินเลย บ่มีหญ้าพุ่นน่ะโอ้ย
อืม
ถือว่าง่ายอยู่ ง่ายอยู่ป้าดุงเอ้ยแต่ว่ามัน มันดึงลายบ่ได้เนาะมันห่างเนาะมันอ่อน
อืม ประตูนุ่นไถได้ก็บ่มีคนนี้
หือ
ประตู
ไถแล้วแล้วยังเหลือแต่คาด
อืม
ได้บ่พูดอะสามสี่มัด เราก็แล้วแล้ว
อืม
เราขึ้นไปใส่น้ำมาจัก เราฮอด
ใช่น่ะ โอ้เพิ่นลงมานอนอยู่ฮะ
แม่นเพิ่นลงมานอนอยู่หัน อยู่คนเดียวบ่ได้เหงา ก็ได้ปูลงมานอนอยู่ใกล้ประตูหัน ที่ว่าสิลงมาตะกร้าจักหน่อยก็ไปแล้วอ่ะนอนถ่าอยู่นี่เด้อว่ะ จักหน่อยแม่ก็มาลำแล้วว่ะ ที่เพิ่นมาสิมาตะกร้าพี่แหละ
แม่ก็บ่เฮิงแล้ว น่ะก็ประตูแล้วประตูก็หอมตรวจตรวจอยู่
แม่นประตู
แม่น่ะว่าถุงแล้วเด้ มันยืนตามถุงเลย
เออ ประตูฮ้อน โอ้ยยังบ่แล้วปลาดุงเอ้ย
ประมาณคิดหนึ่งสองคิด
อืม สองคิดได้
แม่แม่นี่แหละประตูหักเงือกดิ้นไปดิ้นมา
เออหญ้านี่หลายแท้เนาะ
หลายไปไป
หญ้าน้อย
ไปก็อีก
โรคหลายบ่ได้มันขาดเนาะ
ในช่องเส้นที่ไม่ขาดมาแบบ
อืม เตะก็ได้พี่น้องเอามึงเนี่ย โอ้กล้าง่ายแล้วบาทนี้ได้สิแล้วนาง่าย
ง่ายแต่
ง่ายแล้วปลาดู คนหน่อยลงมาเลยปลาดูเลย ประตูแล้วเลยลูกลงมาบอกประตูคันหน้าแล้วเลย อย่าไปล็อกแบบนั้นนะมันขาดมุนเบิด ไม่มีมาคนกล้ามีไปให้แม่ตู้มา อืม ได้จักมัดได้ไหมตู้
ก็จะว่าไป เก้าเก้าสามสามสิบปลาย
อืม ของเฮามาดกที่นี่ได้แปดเนาะ สามสิบปลายกับพอดีฮอดได้สี่สิบเนาะ สี่สิบมัด งานใหญ่เติบได้ตัวเอ้ย งานใหญ่เติบได้เราขาดนะเราไทยนะ ฮะเราขาดดันลื่นนะงานตัวนั้นออกมา บ่ได้แม่นมีแค่งานนั้นนั่นเด้
สามสิบ
สามสิบปลายบ่ เจ็ดตัดเอาเลยบ่นะดูว่านะไปจังมาเอาติ
บ่ มา เอาเขาใส่ละ
ในตู้เดียว แต่มันบ่เบิดเนาะปลาลุงอ่ะ คนหน่อยนี่
ไปลูกไปมันแดดไป
ไป ป้าลูกไปนั่งมองกันนั่นนั่นฮะปูป้าโฮมฮะปูป้า
ไปอยู่โคกไป
อยากศึกษาดิ
อยากตึกปลาโอ้ยปลาใส่ได้มีให้ตึกนะ หมวกก็บ่ใส่ ถ้าเดียงบ่มีเทคนิคนี่ก็โยบ่เบิดได้นี่เนาะ
หมดแล้ว ปลาได้เห็ดเวียกอยู่ตึกมันยัง
เออ ยังเฮ็ดเวียกอยู่เลย ไปใช้น่ะย่างไปแล้วบ่น่ะ คักนามึงในพอจะหยอดเข่าน่ะมึงในตายเป็นวางเป็นบางอยู่ คนไปรอบนึงนี่ได้จักมัดก็ไม่ตุเต็มที่ สามสิบบ่ ฮอดบ่สี่สิบเลียง
บ่ฮอด
บ่ฮอดได้แต่สามสิบติ
ได้สามสิบถ้ามัดใหญ่ให้เต็กเช้าไป
ก็ถือว่าหลายๆกว่าเฮาหาบอยู่เนาะเฮาหาบเทื่อละ เทื่อหกเทื่อเจ็ดเฮาหาบเอาเนาะ
แม่
เจ็ดเทื่อแปดอย่างเต็มที่เลยก็สิบติหาบติ
สิบเรื่องหา
<laughs> เอามาเดี๋ยวสุก ไปทางไหนไปคุ้งพี่บ่
พุ่นเนาะ
มาพี่บ่
อานนท์อานนท์
ตูนไปเดี๋ยวพวกพี่น้องเอ้ยไปทางไหนไปทางนี้เนาะ
ไปทางไหนก็ไป ทางไหนก็ไปรถไป
อืมหาบดไปบดมาอยู่อ๋อน่ะเราก็เฮ็ดเป็นอยู่ได้กินนี่ดอกฮ้อนแท้มึงเนี่ย น่ะเฮ็ดเป็นอยู่น่ะหมดเลยเด้
บทอะติ
น้อยก็ตกย้อนงนมีนี่ได้เนาะ
อานนท์มาอยู่ นนท์จะให้ฝนตกหรอ
ยางพาเขาหลายล้านน้อยเพิ่น
มันเป็นยัง เป็นว่างอยู่
ตายเป็นว่างไปเลยที่ เออให้นี่ก็ยังน้ำยังนั่งอยู่ที่ไหนเด้อ
ยังล่างหลายน้ำน่ะ
แต่ว่าจุดนี้บ่จุดบ่ได้มีผลบ่เพิ่น เอาไปตู้ยาก่อนก็ได้ เห็นทั้งหลังอายก้นนะ
อายจังเนาะ
<laughs>
เห็นอยู่ปะ
ไปแล้วฮ้อนแดดได้ลูกเอ้ย
ตู้แล้ว ปุ๊อานนท์พี่เนาะ พูนอานนท์อำเภออ้วน
ไปน้องเอ้ย เออประตูขาดเอาครึ่งหนึ่งบ่
แม่นเกิดครึ่งหนึ่ง นนท์เอ้ย แดดได้ลูกไปอยู่โฮมไหมลูกล่ะ
ไปอยู่กันจ้องแม่อยู่เห็นบ่
ห่านห่าน
อ๋อมาดำนาพี่
น้ำพุยได้ลูกเอ้ยนะ
ต้องดำนา
ว้ายคือมาดิ่นคักทะลุ ลกขึ้นอยู่พักแวนนะ ลกขึ้นไปเทิงหูไป
ยางที่มึงอยู่พักเวนน่ะยางเป็นบ่
ยางเป็นบ่พักแวนนะลูกเออไปให้งัวเด้อ
เออ
โอ้ขนาดนะ
โอ้ยเด็กน้อยนี่เก่งคืออย่างนี่ยางพักเวนกินได้นี่เก่ง ว้า
<laughs> ได้ย้อนอยู่บ่ อืมขาดงานใหญ่แท้เอิงเติงอยู่
อืมใหญ่เติบอยู่
สองโมง
สองบ่
อืม
คิดว่าสามโมงแลงมื้อนี้
สองโมงแล้ว
ลำบรรณาตัวนี้แล้วแล้วเราก็หยุดก่อนเราก็ จะมาอยากเข้า
อืมก็มีหยอดนะ
บ่ญาติเด้อ
อยากเด้อ
ยังอยู่ดอก
มันมืดมาแล้วมันตกแล้วยามนี่เนาะ บ่ได้เอาหมกโมงเปียงขึ้นนั่นบ่
บ่บ่มีทำไว้เบิดแหละ
ไปอยู่แล้วงามไหม
ไปซื้อเบิดแล้ว
แต่ว่ายังลงรออยู่อันอยู่เทิง
โอ้เห็นเองเลย
จานบ่ได้ติ
มาเยี่ยมงัวอีกแล้วเหรอ
จานบ่ได้
สบายเนาะคนเฒ่าสำนี้หาเลี้ยงงัวสิอายุยืนอยู่
เอ้า ไปสะออนคนเลี้ยงงัวบัดนี้ปลาลุงแล้วผ่านเห็นนะ
เออบ่ได้ดำนาจิแม่เนาะ ย่างเยอะแยะไว้พ่อเฮ็ดงูกเดืองพอได้มาแกงกินกันง่าย <laughs>
ว่าเฮ็ดโงกเดืองออกได้เดียวเลย
อืม เฒ่ารุ่นนี้เฒ่าสู่ตายอันนี้
เฒ่าสู่ตายว่าเฒ่าเฮ็ดนาติ
สู่ตายสู่ตายแล้วห้าสิบปีไฟยังแรงที่เขาร้องเพลงบ่
ไฟแดงรุ่นคานขึ้นแต่แต่ละมื้อนะเนาะคาน
เออนางสาวหันใจเดี๋ยวนี้เจ็บเอวได้เดี๋ยวนี้
อ่าเฮ็ดเขา
พิษกินตีนไก่พันเลย หันใจโดนเจ็บคนท้องน้อย
กินตีนไก่พันกับพิษ
โอ้
มันบ่แม่นไก่ล้านนะมันพิษพยาธิติ
นั่นแหละไก่ล้านไก่ดิ้นกัน
พิษที่ได้คือเข้าปากคือว่าน้องว่าพิษอยู่
จนเบิดถ้วยหนึงบ่
แม่นอยู่ฉันกันเนาะ
อืม
<laughs>
บ่ว่ามันพิษพยาธินี่เนาะกันป่ามันบ่พิษดอก
คือว่าป้อนวับป้อนวับครับ
กินหยังก็กินได้ป่า
ฝนตกได้ได้ดุ
เอาเรื่องมันพิษพยาธินี่แล้วมันเจ็บแอว
คนหน่อยก็ บ่ได้โอ้
อืม
ย ตู้นางจมอย่างเด้ประตูนี่เนาะ
โอ้ย
น้ำใช่ลูกน้ำผุยแล้วด้วยน่ะ
มาลำหน้าพี่หน้านู่น
ลำหน้าบ่
ลำบ่เอาวงอยู่ดู
ลำบ่ลำหน้านะ
เอาวงอยู่ บ้านใหญ่มาแน่ดำหน้าบ่เป็นนะ ฮะ
อย่าดิ้นนะ
ลำมึง ฮะ
มันดินดินรถ
อย่าดิ้น
อยากลิ้นเอ้าธรรมดาก็ว่ามาดำหน้าพี่เนาะ
เขายังนี่นะ
จักบ่ฮู้คือกัน
เขาดำดำนี่
แม่นขี่งัวผู้ไปแล้ว
สีงอหูนี่
แม่นขี่งัวหาว <laughs> บ่มีป่าหาเนาะ
หน้าโคกอยากให้มีปลา
บ่มันบ่หันยันว่ามันบืนขึ้นมา หยาดเด้เด้
เพิ่นสิบืนมาฮอดหน้าโคกเจ้าก็บ่ธรรมดาแล้วบ่
อืม
บ่รอดสีมือ เพิ่นสิบืนมาฮอดหน้าประตูก็บ่รอดสีมือเขาแล้วหน้าอยู่คนนู้นก็เนาะ
อืม ยังรอดอยู่ อยู่ให้รุ่มนี่นะ เห็นกับตาบ่คำนี้ได้หมดบ่เอาบ่ทัน
บ่แม่นบ่งู
ตั้งเมนปลาดุกใหญ่ด้วย
อยากตึกปลาอย่าเพิ่งไปโรงเรียนนะนุ่นอยากตึกปลานะ
เป็นนกขี้คมสันดังรูดเยอะ อ๋อมันบ่แม่นยามมันยามนี่เพิ่นจับได้ยามป่าไข่
อ่ายำปลาไข่บ่ตู้
ยามป่าไข่เพิ่นมวยตึกดุกอ่ะ เออพ
นุ่นอ้ยาก
นยาม
นุ่นอยากเอา ปลาบ่อไข่
ป่าบ่ไข่นะยามเดือนสิบเอ็ดพุ่น
เดือนสิบเอ็ดพู
แม่นแต่ก็ให้เจ้า ซื้ออาหารมาใส่เด้อให้พ่อเจ้าซื้ออาหารมาใส่
ปลาปลาไข่เด้
ฮะ
ปลาไข่เด้
ปลาไข่ไปไหน
เดือนยังปลาไข่
เออปลาไข่นะเดือนหก
เดือนหก
แม่น
เดือนหกได้มั้นี่
เออเดือนเจ็ดแล้วนี่บ่แม่นเดือนหกมานี่นะ
เดือนหกวันที่ไปช่วงนั้นนะ
เดือนหกวันที่
เออเดือนหกวันที่บ่
เออ
เดือนหกวันที่เลย
เออโดยเราว่าโอ้ยเราเว้าถูกดี
เราเฮียนเดือนหกว่ะ
เออแม่นความเจ้าดูไปตู้บ่เถียงดอกเดือนหกก็ดี เดือนหกแล้วเดี๋ยวนี้แล้ว
นั่นเนี่ยปลามันไข่นะลูก
เดือนหกวันที่
ให้ก็บ่เฮียนได้อีกหน่อยก็หัวทบมือก็จักเดือนจักดาวเดี๋ยวนี้ เอา เพิ่มไม้ผู้ตู้เบิ่งอันเพิ่นบวกเลขนี่ อืม นี่ได้นุ่นเฮ็ดเองแล้วอ่ะ
ว้า นิ้วกินวะ
อานนท์
นั่นน่ะ
ห้าบวกเจ็ดนี่เป็นเท่าไรลูก
ห้าบวกเจ็ด
เออ
ห้า
ห้าบวกเจ็ดนี่นะบอกตู้แน่
เจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองเป็นสิบสอง
เฮ้ยสิบสองบ่โธ่ เองแล้วใช่ แปดบวกเจ็ดได้ใช่
แปดบวกเจ็ด
เออ บอกอยู่บอกตู้นี่กว่าลืมเลยตู้กะ
หนึ่ง
ไล่มึงอยู่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก แปดเก้าสิบสิบเอ็ด สองสิบสามสิบสี่สิบห้า เป็นสิบห้า
หูโตตายเก่ง <laughs> อ๋อโธ่บ่ได้ธรรมดาได้อันนั้นนี่ แปดบวกห้าแปดนั่นนั่นเนาะเจ็ดบวกแปดนี่เป็นสิบห้าซะเนาะ
หนึ่งบวกหนึ่งได้ค่ะ
หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง
แม่นว่า
หนึ่ง
สองบวกสองได้ค่ะ
สี่
โอ้ไวหน่อย
เออตัวนี้ของตายเลยตัวนี้ ของเน่านี่นี่เน่าแห้งนี่ซ้ำนี่นะผมย่านผ่านหมด
สี่บวกสี่เป็นแปด
เอ
<laughs> สี่บวกจีเป็นแปดนะ
อ ทำงานเก้าบวกเก้าได้ค่ะ
เก้าบวก
เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด
โอ้โห เป็นสิบแปดแล้วบ่ เอาเธอตาย
ที่บวชที่เป็นเช้า
พอตั้งเก่งดีบ่หมอน
พ่อตู้กับหลานพี่น้องเอ้ยมาท่องมาท่องกันบ่บาดนี้
โอ
ดำหน้าเมื่อยบ่
้
ดำน้ำเมื่อยแล้วมาท่องมาท่องกับหลาน
มันบ่แม่นที่บวชที่เป็นชื่อ
เออสิบบวกสิบมันเป็นสิบบ่ใช่
บ่แม่น
เจ้า
บ่แม่น
บ่แม่นเป็นเช้าบ่
เป็นเช้าแล้วบัดนี้
เออ
<laughs> ตะกี้เถียงหมู่ว่าเป็นที่บัดนี้เป็นเจ้าแล้วบัดนี้
เออ เออ
อ้านู่นเอาเพิ่นเอาอะไรเอื้อ
เก่งแล้วสิเนาะ
มืดมาแล้วผู้พี่น้องเอ
มาแล้วอยู่ในเขตนี่เนาะ
้ย
นู่นเอา
ธรรมดาเนี่ยแต่อนุนโอ้ย
เออ ผ่านแล้วพอตู้ว่ะ ผ่านอนุบาลแล้วปีหน้าก็
อนุบาลนะ
ได้ขึ้นปหนึ่งแล้วล่ะเฮียนอ่านบัดนี้
อืม
บ่แม่นยื่นบ่ช้าง
ขึ้นปสองพวกข้ามห้องอีก <laughs> เราซื้อมาใส่ข้ามอยู่ว่าข้ามห้องอย่าข้ามห้องเลย
เออแม่น ถามไปแล้วเนาะเรียนเก่ง
โอ้เก่งแต่ว่า
น้อยน้อยเรียนเก่งนะเรา
<laughs> มาเห็นไฮนี่แล้วก็บัดพอแล้วได้ก็ ธรรมดาเนาะบัดตอนท่านได้แล้วเราคิดง้อ
ธรรมดาคอยตนจริงปิ้งอยู่
<laughs>
ตอนดำกับหูรับตั้มใหม่ อืม
เมื่อจะขึ้นห้องปอ ร้อย
เอาแต่ป้าลุงเอ้ยคลิปนี้ก็สิได้ดำลาป้าลุงไปแล้วเนาะ พากันสู้ต่อใครแน่แต่ว่าเทวดาเพิ่นเบิ่ง
ป้าอยู่ปอชูน
เบิ่งแน่มื้อนี้เนาะเพิ่นบดให้แน่มื้อนี้ป้าลุงเอ้ย
ป้าอยู่ปอชูน
เรือป้าอยู่ปอชูน
นะ
เลย
ก็
<laughs> เอ้ยป้าอยู่ปศูนย์เอ้ยป้าบ่ได้เฮียนเนาะ ปีหน้าพุ่นบ่จักเอ้ยป้าเฮียนอายุเอ้ยป้าทันได้ฮอด
เอ้ยที่อยู่ห้องหยัง
ไปเลยเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะสบายดีเอฟ
แล้วที่อยู่ห้องหยังแน่
ซีเบิดสุขุสู่คนพ้อกันใหม่คลิปหน้า
แล้วที่ แล้วที่อยู่ห้องหยัง
อยู่ปนั่ง
แล้วที่อยู่ห้องกว่านั่งนั่งอยู่ห้อง